เอ็นดูโต๋ ศักดิ์สิทธิ์ ถึงขั้นโผล่ถามไบร์ทกลับบ้านกลางรายการ โผล่ตามเมียกลับบ้าน เพราะช่วงนี้คุณภรรยาอย่างไบร์ท พิชญทัฬห์ผู้ประกาศข่าวสาวคนดัง ต้องรันงานอ่านข่าวแบบต่อเนื่อง ทั้งเรื่องเล่าเช้านี้และต่อเนื่องมาถึงรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ กับพิธีกรคู่หู สรยุทธ สุทัศนจินดา เลยเป็นเหตุให้เกิดโมเมนต์สุดน่าเอ็นดู เมื่อคุณสามีอย่างโต๋ ศักดิ์สิทธิ์ ถึงขั้นโผล่ไปตามคุณภรรยาออกอากาศเลยทีเดียว โดยหนุ่มโต๋โผล่เม้นตามไบร์ทกลับบ้าน ขณะที่รายการกำลังไลฟ์สดอยู่ จนพี่สรยุทธถึงกับบอก ไปน้องไบร์ทกลับบ้านพี่อยู่คนเดียวได้ ด้านหนุ่มโต๋โพสต์คลิปนี้พร้อมชี้แจงว่า ช่วงนี้งานยุ่งทั้งคู่ไม่ค่อยได้เจอกัน เห็นกลับบ้านช้าเลยต้องไปตามหน่อย กรรมกรข่าวคุยนอกจอเรื่องเล่าเช้านี้ โถเอ็นดูคุณพ่อบ้านเขานะคะ